สวัสดีครับผมก็มาเจอผมมิสเตอร์ซียูนะฮะเจออีกแล้วทุกสัปดาห์นะฮะสำหรับการปิดปรับปรุงวันที่ 10 ไม่ใช่วันที่ 10 วันที่ 9 กรกฎาคมนะ 2563 นะผมก็ สำหรับการปิดปรับปรุงในครั้งนี้นะมีอะไรอัปเดตบ้างนอกจาก เพิ่มจำนวนจอนะครับผมจาก 16 จอได้นะครับผมกลายเป็น 30 จอนะครับผมตอนนี้ก็ปลดล็อกแล้วนะครับผมในช่วงคลี่คลายโควิดนะครับผม ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมนอกจาก item shop ลดราคาชุดใหม่นะครับผมก็ตั้งแต่วันที่ 9 จนถึง 23 นะครับผมเพื่อใครสงสัยรายละเอียดเดี๋ยวเราก็ขอเลื่อนให้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับผม นะครับผมวันพฤหัสนะครับผมนะปิดปรับปรุง คือกิจกรรม Weekend Party นะครับผม Weekend Party buff นะครับผมก็ มันก็เหมือนเดิมเนาะ นะครับผมมันคงเหมือนเดิมนะครับผมที่เหลือก็จะเป็น buff 2 วันนะครับผมนะ buff 2 วัน 11 12 18 19 25 26นะจริงๆมัน ช่วงปลายเดือนมันน่าจะ4 วันนะเพราะว่ามันเป็นช่วงหยุดยาว4 วันเหมือนกัน ช่างมันเถอะนะครับผมนะ โอเคต่อด้วยนะครับผมกิจกรรมคอนเทนต์สงคราม ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับผมนะ2 ถึง 30นะผมเหลือเวลาอีกประมาณ22 วัน นี่ก็ได้อยู่นะครับ ก็ ที่เหลือก็เป็นชุดคลุมนะครับผม มีอะไรอีกเอ่ย จำหน่ายไอเทม ไม่ใช่กิจกรรมมีน้องวัวสีชมพูมีปลามุกวันบันนะครับผม ก็เหมือนครั้งที่แล้วเหมือนแพทก่อนหน้านี้นะครับผมส่วนจำหน่ายที่พิเศษลดราคาก็วันที่9ถึง23อันนี้แบบนี้จะเป็นแบบรวดเดียวเลย นะผม9ถึง23น่าจะเป็นแบบ2 สัปดาห์เลยนะครับผม2 สัปดาห์เลยเป็นแบบกิจกรรมลดราคายาว นะผมแต่รออัปเดตนะครับผมรออัปเดตเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าจะยังไงแต่เขาบอกว่า ถ้าจะให้ตีกิ่งจีนะครับผมกิจกรรมจะมาเดือนหน้า ก็น่าจะเป็นแบบประเภทไอเทม คุมประจำเดือนนะครับผม คุมประจำเดือนหรือว่าจะเป็นแบบประเภทที่แบบ คุม rare หายาก rare item คุมหายาก ที่แบบนานๆถึงจะออกมาแต่ออกจากบอส แล้วก็เป็น ไอเทมอะไร up level อ่ะ แต่ไม่เกิน150อะไรอย่างนั้นนะที่เราคิดนะครับผมส่วนในเรื่องของประดับน่าจะมาเดือนหน้าอีก ประดับเดือนหน้าน่าจะมาในเรื่องของแหวนใช่ไหมรอบนี้มาตุ้มหู คือเดือนที่แล้วมันสร้อย เดือนนี้มาหูเดือนหน้าก็มาแหวนนะคืออันนี้เป็นการเดาที่แบบ จับทิศทางน่าจะได้อยู่นะครับผมแล้วก็อัปเดตอันที่6เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผม ปรับ การอะไร ปรับการจำกัดจำนวนหน้าจอนะครับผมจอเกมโยกังเป็น30จอนะครับผมจำกัด เพิ่มเป็น30จอได้แล้วนะครับผม Happy Ending อันนี้คือเป็นทำไมไม่เป็นโลโก้ <laughs> ช่างมันเถอะนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมอัปเดตนะครับ ก็อาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมก็คอยดูกันอีกทีสำหรับวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนกับผม MR.ISEEYOU ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับนะบ๊ายบายครับผม